สบายดี มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้ออีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเกี่ยวข้าวอยู่นาเอื้อยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วเด้อ ข้าวเหลืองแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันมาเกี่ยวข้าวอีกแล้ว เจ้าของนามื้อนี้เลี้ยงหยังเนาะ
เลี้ยงตำบักหุ่งจ้า
<laughs>
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ แซ่บนัว อันไหนของเจ้าเอาไป
อันนี้ป้าดาพี่น้อง จื่อได้บ่เด้
สบายดี เกี่ยวข้าวมื้อแรกค่ะ สู้ๆ มื้อนี้
มัดกระดับเอาวะ
แม่น ข้าวอีหยังคืองามแท้ งามบ่นี่นะ
งามนะ ได้ส่ำนี้แล้ว
นี่แหละท่าสโน 11 บ้านโคกยาว บ่แม่นดอก คันท่าสโน 11 บ้านเฮาบ่เป็นแนวนี้
คำแปดวะ
ดอกคำแปดบ้านเฮานี่ล่ะ แข็งพร้อมอยู่ที่เจ้า
ลุยลุยลุย ทางนี้สิเป็นกำลังใจให้อัน <laughs> กันเทน
เกี่ยวไปนะ โอ้ย สิตั้งขึ้นที่แล้วมันสองคนก็เลยตั้งให้ซะก่อน
บ่าวน้ำเพิ่นเกี่ยวอยู่พี่น้องผู้ ทางผู้กะเกี่ยว ทางพี่กะเกี่ยว โอ้ย ส่ำนี่เกี่ยว ของเฮาก็สิได้เกี่ยวแล้ว คันว่าส่ำนี่นะ ของเฮาแดงกว่านี้ เฮายังบ่เกี่ยว
ของมึงแค่กะหมากมันนะ
มันสุกแล้วเด้อนี่เด้อ
ข้าวนาเอื้อนี่กำลังพอดีงาม
พอดีเกี่ยวไปแล้วมาผงเลยนะ
เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวยายดา
อันตัวหอมหน้าข้างก็เลย บอก ฮึบ เจ้ รถเกี่ยวเขาก็มี
ฮึบ
ต่อรถเกี่ยว
เกี่ยวเอาต่ำๆ เนี่ยมันจะได้เฟืองหลาย
เอาไปได้เฟือง
แม่นบ่
เกี่ยวแล้วเอางัวลงเลย
โอเค โอเค ทางนั้นสิเป็นพรนะพี่น้อง อันนั้นสิเป็นพร ถ้ามันบ่มีน้ำสิเกี่ยวเป็นพรแบบนั้น แต่ว่ามันบ่มีหม่องวางก็สิเกี่ยวแบบนี้ ก็สิเป็นมัดเป็นมัดเอาแบบนี้ ไปเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง
คันจ้องมึงเอามึงหุบไปโลดร้อย คันจ้องนะหุบไปโลด
โอ้ย สิเกี่ยวเป็นอยู่บ่เด้ ลืมเลย เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าว ข้าวงามเนาะ
มึงบ่ได้กินข้าวนำกูเด้อบ่ มาบ่ทันเกี่ยว
ข้าวใหม่นี่เนาะ
เตรียมเฮ็ดบั้งข้าวหลามเฮ้ย
คักๆ มื้อคืนนี้ หิวข้าว หิวข้าวมาแต่สิได้ออกมากินข้าวหลามปะ
ตอนแรกแล้วก็มื้อนี้นะ สิหายืมข้าวแล้วมื้อนี้ ข้าวเบิดก็พอมาแล้ว
โอ้ย บ่ายมันมาได้
ทั้งข่อยนะเครื่องสอบเลยเนี่ย บ่ทันได้เทใส่ถัง ข้าวสารล้วน
อันสอบนึง สอบนั่นเจ้าบ่ต้องแทน สอบก็ยาได้พี่
แล้วไปตักเอาน้ำข่อยนะ
เอาก็เป็นอยู่
ถ้าแม่นว่าเป็นหมู่นั้นนี่ข่อยน่าจะไปขายแล้ว ผู้ใดก็บ่ฮู้นะ ข่อยไปเชื่องไว้หา เอาเลย
มื้ออื่นก็ปั้นข้าวแล้วเว้ย
จอกน้ำใช่ไหม
เอาฮู้แล้วก็ปั้นแล้วเนาะพี่ จงไปยัง
คนที่ห้ามเด้อ
ตากหมากมันคือปีแรกนี่ก้อยตากหมากมัน
รถปั้นเขาจะเข้าแสงแล้วไม่ได้
เวรกรรมตัวนี้แหละเนาะ
เอาผ้าตังคุ้มไว้ ขาเขาแตก อยากลองมาเกาะเอาอยู่นี่ใกล้ที่โด
อยู่แล้ว จะบ่ต้องห่วงดอกไก่
เฮ้ย ตกคือสโลโมชั่นเฮ้ย
จังว่านี่แหละ ได้
ไอ้ดีดอกมันนี่มองเอื้อมาได้กินน่องงัวเฮ้ย บ่ต้องกินอันอื่นเด้อมื้อนี้ อาหารดี แต่จักสิได้ผุนละจักตอน
น่องงัวนี่ใช่เฮ้ย
จักวะ เห็น
เดี๋ยวเขาจะขี่ออกแล้วยังว่าจะขี่ได้ผุนละจักตอน แล้วแล้วเขาจะลงมา
เขากินแล้วแล้ว
บ่แม่นอาหารเที่ยงบ่
บ่ อาหารเช้า
โทรให้อีแม่ใหญ่เฮ็ดรถได้นะ คันว่าสิให้เฮ็ด
โอ้ย เราก็ยังป้อนน้ำประมาณนี้
ยังยากร้าน
ทางนี้บ่ทันได้ขึ้นไปบ่ มันจับขึ้นไป
พี่นางบ่ทันได้ขึ้น ให้เราจับขึ้นโลด เพราะว่าให้คั่วไปตัวนึงนะ
ขึ้นได้แล้วป่ะ
มันก็ได้บ่หลายหิ คั่วไปตัวนึงแล้ว
ต่ำใหญ่โพดเลย ขวดอันนี้
เฮ็ดแก้วตับนะ
ตับมีแต่ปิ้งให้ลูกกิน ตับตับ
ตับแต่ให้ลูกให้หลานกิน แต่ว่ามันก็จะกินดีหลาย มีลูกมีหลาน
ทางเฮ็ดนั่นชุดของหันนั่น โอ้ ปนตับ
ใบมันหลายเนาะ หลายโลดของข่อย
เฮ็ดแต่ก็น้ำเป็นเลย
ก็บ่เห็นน้ำ
อันใส่ผู้เร่งสองเทื่อน่ะบ่อยากว่าแล้ว
แม่นบ่
จอดเที่ยวก็บ่อยากว่า
เทื่อเดียว
แม่นบ่
แต่หนัก เทื่อเดียวแต่หนัก
โอ้ย แล้วก็ย่านออกมาเก็บนะฮะ นี่แหละ
ผมไปโลด
มึง
นี่สูตรป้าดาเกี่ยว เกี่ยวกะดับเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาเครือมันมามัด
แต่ยังน้อย
นี่ แล้วก็วางไว้ มันจะได้แห้งไวๆเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวอย่างน้ำ <laughs> พู้นทางผู้บ่าวน้ำเพิ่นเกี่ยวอยู่ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง สิมีหนึ่งไฮ่ สองไฮ่ แล้วก็สิมีไฮ่เทิงอีกไฮ่หนึ่ง สามไฮ่ ประมาณสามไฮ่เด้อพี่น้อง นี่ทางพี่เอื้อยก็พากันเกี่ยวอยู่ทางพี้ก็ได้ ทางพู้นก็ยังเขียวอยู่ทางพู้นน่ะ แล้วก็สิมีหม่องนี้นี่ หม่องนี้แดง แดงน้อยหนึ่งก็สิเกี่ยวคือกันพี่น้อง อ้าว อันนั้นจะมาเฮ็ดโซงโลงอยู่กันเคิ่งกลางแท้นั่นนะ นี่ นี่ ข้าวป่นได้นี่ น้อง บ่าวเอื้อถืกใส่ร้าย
นี่ นี่
ว่าเกี่ยวเขาก็ได้มัดเดียว
พอสิจ่งไว้ พอเรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวข้าวได้กำเดียวก็ยังหัวเลย
ว่าบาปข่อยเนาะ ข่อยก็ได้หลายอยู่ ข่อยก็เกี่ยวเป็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยู่กรุงเทพฯเพิ่น ข่อยก็เกี่ยวเป็นอยู่
ป่งแล้วเด้อ ป่งแล้วเด้อ ต่อเฟืองมันหนาอยู่
ป่งไม่ใช่เนาะ บัดนี้คือมีแต่น้ำ ใส่ว่าดูดออก
โตป่งบ่ได้ โตผู้อยู่กลางเนี่ย โตมัดกระดับอย่างเดียว
บ่ได้ เฮากระดับเด้อ
ดูดออก โตอยู่กลางมันสิเข้ามาดูดได้บ่
นั่นน่ะ แล้วบ่ดูดว่าจะเฮิงเนาะ
ฝนตกอีกยากยากอยู่ ดูดได้มันสิแห้ง
พาไปเบิ่งหน้าเจ้าคุณ
ว่าแต่นาเขา นาตัวเองก็ยังบ่แห้ง
แต่ยังเห็นเกี่ยวอยู่ดอกนาเจ้า
เพิ่งน้ำบ่ตกเด้อ สิบอกให้เด้อ นาข่อยก็ได้
บ่ได้เฮิงเด้ เขาก็ไปจ่มให้เจ้าแล้วแม่นบ่
เขาทำท่าบ่ถือเกิบวุดไปแล้ว
ทำท่าบ่ถือเกิบวุดก็บ่ได้มีขายเด้อทางนั้นเด้อ
กลับมาเลย
กลับมาเพลพอดี ห่วย ว่าหน้าแห้งก็บ่ถือแล้วแห้ง
คือว่าแดดหลายมื้ออยู่ว่ะ
คันนาท่งน้อยนะคืออยู่ คันนาท่งใหญ่น่ะแล้ว อยู่ไสก็บ่แห้ง
พ่อใหญ่จันว่ามึงดูดออกเฮ็ดหยัง มึงปะไว้ 5 มื้อมันก็แห้ง พอเพื่อฮอด 5 มื้อน่ะฝนน่ะตกอีกว่ะ
เกี่ยวแล้วก็วาง เกี่ยวแล้วก็วาง
เกี่ยวเฮ้ย
หอมนาคานี่คือสิเกี่ยวยากเติบอยู่เด้อ
ใบยีมันหลายบ่
บ่ เกาะมันอันเกาะงะ
ที่มันขัดบ่มากหวานมันกองเนี่ย
เกาะมันงะได้เตี้ย
เออ
บ่ได้อันตรงรับทราบนี่จ้ะ
เนี่ยดอกข้าวบ่ได้อยากได้
มันลกยากบ่
มันบ่ยากมันตกบ่ถึกที่
หน้าเฮาแห้งกะตากับพี่อยากยาก
มันตกบ่ถึกที่นะ ข้าวรสหอมก็ดอก
หอมคือกันของเฮากะ
หอมหยัง
หอมซื่อๆนี่แหละหอมแซ่บบ่มี
<laughs> หอม
บ่มีคำว่าต่อไปอีก
โอ้ยของเกี่ยวข้าวสะแต่เนาะมื้อนี้
โอ้ยนายอ้วนนี่รับต้มกบยังมาแล้ว
เออบ่ทันได้ป้อนมาถามมันยังนะ
บ่อุดแล้วก็ยากลูก บ่มาก้อนหมู่ดอกให้ยากลูก
เกี่ยวเป็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นว่าก็ได้
ถ้ามันลงก่อนนะลูกมันบ่เห็นนะยังหัวได้ไว้ตัวนี้ อันนี้ก็ยังบ่ลง
ลงแล้วมันจะพากินข้าวข่อยนี่แหละบอก ให้สิถือข้าวลงให้มันกิน
เออถ้าเราลงก็มากินน้ำเฮาแหละของเฮาก็ถือคือกัน
คือ
จริงมันบอกคอยว่าของคอยร้อยน่ะลงก่อนแหละจะเด้อลูกยังบ่ทันได้ตื่นลงไปก่อนเพื่อบ่ให้ยากลูกนั่นแล้วแต่ว่ายังมาพ้อกันอยู่
เอาขอคือเป็นหาง
เอาออกก่อนเด้อของยานลูกมันขอ
ขอคือเป็นหาง
คือได้เอาเครื่องมา
เดี๋ยวเขาเกี่ยวหญ้าให้เจ้าพ่อ
ตกใจญาติบ่ได้เกี่ยว
ย่านเขามาตัดก่อน
เขาเอาเครื่องมาแอนอยู่แล้วเราได้อยู่บ่
ให้เสียเอาเครื่องมาตัด
โอ้ยเพิ่นแนวเห็ดแนวเห็นตามเห็นเขาแบกเครื่องมาแล้วว่าผู้ใดเอาเครื่อง
อู้ ผืดเด็ก
เป็นแล้วได้เดี๋ยวนี้เฮ้ย
หน้าให้ใหญ่เฮาก็สิแนวนี้บ่วะ
เออ
ตัดหน้าบ้านเพิ่นของคอยแล้วจะไปเกี่ยวของเจ้านะคอยเบิ่นแหละแม่ของเพิ่นน่ะ
คันข้าวงามมันกะ
พี่น้องทางพูนกะเกี่ยวเนาะทางพูนน่ะกินข้าวแล้วแล้วลงมาทางพี่นั่นลงมาแต่เช้าแล้วบ่ทันได้กินข้าว
มา
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ย้อนยุค โอ้ย ว่าสิไปนั่งกินอยู่อัน
เขาได้เขา
ต่อเพื่อนก็นั่งบ่ได้
ไปทางพูนคันเจ้าไปทางนั่ง
กับข้าวเฮามีมื้อนี้ก็สิมี ไก่ยาไอ้อันย่างไก่กับอัน น้องงัว
คนกับปานนั้น แม่นเบื่อคน
เอากิน กิน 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 ทางนี้บ่กินดอก ทางนี้กินแล้วแล้ว ย้อนยุคนิดนึงพี่น้องเอ้ย ปาไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ
ได้เงินแล้วมาปั่นกันใช้
มาเกี่ยวข้าวซอยอันผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อพี่น้อง หลานบ่าวเอื้อเอง
ใหญ่กว่าบ่าวเอื้อ
ใหญ่กว่าข่อยอีก บ่าวนั่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีนะติบ่าวนั่น
โอ้ย อันนี้จ่งไว้เฮ็ดอีหยังทางนี้เด้อ
อ้าว หางปากกล้องเลย มือกล้องแล้ว
หางข่อยคือยาวเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้
นี่ก็มีหาง
ไปเกี่ยวก่อนเด้อพี่น้อง ไปเกี่ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวสิพาไปคุบแมงมัน ติดตามชมตอนต่อไปพี่น้อง
ไปเบิดแล้วยังบ่ลัด
ไม่ใช่
เฮ็ดคลิปแปลกๆ แน่ๆ คุบแมงมัน
แล้วแต่เบิ่งคักเลย หักตัวบ่ใหญ่
เออ คุบแมงมัน นี่ดิแมงมัน โอ้ย ตั๊กแตน นี่ดอกแดกดอกแดกอยู่นี่
มันยังโตบ่ใหญ่เลยนะ
มันยังโตบ่ใหญ่เนาะ
นี่เกี่ยวของ
ตัวใด
เกี่ยวของคุณพูน
แม่นบ่ หาแมงมันพี่น้องเอ้ย
หางตากล้องบ่นี่
ไปไปแล้ว มาแต่เกี่ยวข้าวเพลิน เหลือตัวเดียว
เอาหมวกจราจรมาใส่บ่ได้บ่เอ้ย
อันใด
โอ้ย ทำไปชอบก็ดีนะ
แบบมันติดจราจรน่ะเด้ เขาติดใส่กันเทิงหัวเขาน่ะ
พี่น้อง กินแมงมันกันเด้อ พี่ แมงมัน แซ่บๆ พี่น้องมาฮอดนี่บ่าวเอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อกับบ่าวนำเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็มีช่องของหยัง ช่องเจ้าชื่อหยัง อ๋อ ของอันหลานชายล้มเลิกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง
อ้าวทุกคน